สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมต้อมนะวันนี้ก็จะมาพูดถึงหุ้นร้อนแรงอีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมก็สังเกตมาอยู่หลายวันนะครับนั่นก็คือหุ้น SUPER นั่นเองจะเป็นยังไงนั้นไปชมกันในคลิปเลยครับ สำหรับหุ้นร้อนแรงตัวนี้นะครับก็มีชื่อว่าหุ้น SUPER นะหรือว่าบริษัท Super Energy Corporation จำกัดมหาชนซึ่งก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับพลังงานทดแทนจำพวกโซลาร์เซลล์หรือว่าพลังงานแสงอาทิตย์อะไรพวกนี้นะครับซึ่งวันนี้ผมเองก็ไม่ได้มาพูดถึงแนวโน้มธุรกิจของหุ้น SUPER นะครับแต่ว่าจะมาพูดในส่วนของงบการเงินเป็นหลักเลยนะด้วยความที่หลายๆอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับผมสังเกตเห็นหุ้น SUPER เนี่ยติดอันดับต้นๆใน Most Active Volume มาค่อนข้างหลายอาทิตย์อยู่เหมือนกันนะครับผมก็เลยให้ความสนใจกับหุ้น SUPER นั่นเองนะก็เข้าไปดูในกราฟในอะไรพวกนี้นะครับสุดท้ายก็เลยมาดูในงบการเงินนั่นเองก็เลยอยากจะเอามานำเสนอเพื่อนๆนะครับแล้วก็ช่วงนี้เราจะเห็นว่าหุ้น SUPER เนี่ยค่อนข้างที่จะร้อนแรงมากๆเลยนะจากแต่ก่อนเป็นหุ้นต่ำบาทนะครับณตอนนี้เขากลายเป็นหุ้น1บาทไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมเองก็เลยสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับหุ้น SUPER ทำไมราคาเขาถึงมีการปรับตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างรวดเร็วอย่างนี้แล้วก็ปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างสูงขนาดนี้นะครับผมก็เลยเข้ามาดูในส่วนของงบการเงินตรงรายได้รวมนะครับของไตรมาส1ปี63เทียบกับของไตรมาส1ปี62ก็พบว่ารายได้รวมของไตรมาส1ปี63เพิ่มขึ้นมาจากของไตรมาส1ปี62ถึง 28.29% เลยนะครับโดยรายได้รวมของไตรมาส1ปี63ก็อยู่ที่ 2,086 ล้านกว่าบาท รายได้รวมของไตรมาส1ปี62ก็อยู่ที่ 1,626 ล้านกว่าบาทเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้กำไรสุทธิของไตรมาส1ปี63เพิ่มขึ้นมาจากของไตรมาส1ปี62ถึง 81.77% ซึ่งกำไรสุทธิของไตรมาส1ปี63ก็อยู่ที่718ล้านกว่าบาทกำไรสุทธิของไตรมาส1ปี62ก็อยู่ที่395ล้านกว่าบาทซึ่งเมื่อผมเอามาคิดเป็นอัตรากำไรสุทธิหรือว่า net profit นะครับของไตรมาส1ปี63ก็อยู่ที่ 34.44% นะครับของไตรมาส1ปี62ก็อยู่ที่ 24.31% คือเมื่อเราดูจากตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นรายได้รวมหรือว่ากำไรสุทธินะครับเราก็จะพบว่าของไตรมาส1ปี63เนี่ยมันเยอะกว่าของไตรมาส1ปี62ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยผมก็เลยซอยย่อยลงไปดูในส่วนของรายได้รวมนะครับว่ามันเพิ่มมาจากตรงไหนโดยผมไปดูในส่วนของยอดขายนะครับยอดขายของไตรมาส1ปี63ก็อยู่ที่ 1,683 ล้านกว่าบาท ยอดขายของไตรมาส 1 ปี 62 นะครับอยู่ที่ 1,617 ล้านกว่าบาท ซึ่งในส่วนของยอดขายนะครับก็ถือว่าอยู่ในระดับปกตินะครับก็คือ 1,600 กว่าล้าน แต่เนี้ยผมมาดูในส่วนของรายได้อื่นๆนะครับของไตรมาส 1 ปี 63 นะก็อยู่ที่ 377 ล้านกว่าบาท แต่ของไตรมาส 1 ปี 62 นะครับอยู่ที่ 4 ล้านกว่าบาทเอง จากตรงนี้นะครับเราก็จะพบว่ารายได้อื่นๆในไตรมาส 1 ปี 63 เนี่ยมันเยอะกว่าของไตรมาส 1 ปี 62 ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับผมก็เลยเข้าไปดูในรายละเอียดของรายได้อื่นๆนะว่ามันมาจากตรงไหนกันแน่นะครับก็พบว่ามันมาจากกำไรของการปริวัติเงินตรานะครับหรือว่ากำไรจากอัตราการแลกเปลี่ยนเงินตรานั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเราตัดในส่วนของกำไรจากอัตราการแลกเปลี่ยนเงินตราออกไปเราก็จะพบว่ากำไรสุทธิของไตรมาส 1 ปี 63 ก็จะพอๆกับของไตรมาส 1 ปี 62 ซึ่งส่วนตัวของผมนะครับมองว่ากำไรจากอัตราการแลกเปลี่ยนเงินตราในครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นกำไรพิเศษนะซึ่งถ้าผมมาคิดในส่วนของงบการเงินจริงๆนะครับผมจะตัดในส่วนตรงนี้ออกไปเลยเพราะว่ากำไรพิเศษเนี่ยอย่างที่ผมเคยพูดในหลายคลิปนะครับเราก็ไม่รู้ว่าปีนี้ได้กำไรนี้มาปีหน้าจะได้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดคือตัดในส่วนนี้ออกไปแล้วก็เอากำไรที่เกิดขึ้นจริงมาคิดจะดีกว่านั่นเองนะ ถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อปี 62 ที่ผ่านมานะครับเราก็จะพบว่ากำไรสุทธิของปี 62 เนี่ยอยู่ที่ 2,137 ล้านกว่าบาท ซึ่งตอนนั้นนะครับกำไรส่วนหนึ่งก็มาจากการขายสินทรัพย์เข้ากองทุน Super Eve อยู่ที่ 1,289 ล้านกว่าบาท พอเราตัดกำไรพิเศษอันนั้นออกมานะครับก็กลายเป็นว่ากำไรสุทธิของปี 62 นั้นเหลืออยู่ที่ 848 ล้านกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับซึ่งก็น้อยกว่าของปี 61 นะในปี 61 เนี่ยมีกำไรสุทธิอยู่ที่ 1,045 ล้านกว่าบาท เพราะฉะนั้นรอบนี้ถือว่าเป็นรอบที่ 2 หรือเปล่านะครับที่ผมค้นเข้าไปเจอนะไม่รู้ว่ามีรอบอื่นๆอีกหรือเปล่านะครับสำหรับผมเองนะผมบอกเลยว่าในส่วนของกำไรพิเศษเนี่ยถ้าเราเข้าไปเจอนะครับให้เราตัดทิ้งออกไปก่อนไม่ว่าจะเป็นหุ้นไหนก็ตามนะครับให้เราคิดถึงกำไรสุทธิที่มันเกิดขึ้นจริงก่อนนะครับแล้วค่อยมาพิจารณาว่าราคาระดับเนี้ยเราควรที่จะเข้าไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะโอเคครับก็มาต่อกับหุ้น SUPER กันต่อนะเมื่อกี้ก็คือผลการดำเนินงานของหุ้นนะครับในไตรมาส 1 ปี 63 เทียบกับของไตรมาส 1 ปี 62 ก็จะพบว่าของไตรมาส 1 ปี 63 เนี่ยโตขึ้นมากว่าของไตรมาส 1 ปี 62 ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะแต่พอเราเข้าไปดูในส่วนของเนื้อในของงบการเงินในส่วนของผลการดำเนินงานนะครับเราก็จะพบว่ากำไรที่มันโตขึ้นมามันคือกำไรอื่นๆนะครับพอเข้าไปดูในส่วนของกำไรอื่นๆก็พบว่าเป็นกำไรจากการแลกเปลี่ยนเงินตรานะครับอัตราการแลกเปลี่ยนอะไรอย่างนี้นะซึ่งก็ถือว่ามันเป็นกำไรพิเศษนั่นเองนะครับต่อมานะครับเราก็มาดูในส่วนของงบแสดงฐานะทางการเงินนะครับโดยเรามาดูที่สินทรัพย์รวมนะสินทรัพย์รวมก็มีการเพิ่มขึ้นมานะครับโดยปัจจุบันก็อยู่ที่ 58,441 ล้านกว่าบาทในส่วนของหนี้สินรวมนะครับก็เพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ 9,386 ล้านกว่าบาท ส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับก็เพิ่มขึ้นมาด้วยนะ อยู่ที่ 16,295 ล้านกว่าบาท ส่วนค่า DE นะครับก็อยู่ที่ 2.42 เท่า ซึ่งก็ถือว่าค่า DE อยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงนะครับ ค่า PE อยู่ที่ 9.67 เท่า ค่า PBV นะครับ 1.46 เท่า ส่วนราคาตอนนี้นะครับก็อยู่ที่ 1 บาทต่อ 1 หุ้นนะครับ แล้วก็ปีนี้นะครับเป็นปีที่เขาจ่ายปันผลด้วยนะครับ จ่ายปันผลอยู่ที่ 1.26% นะ โอเคครับ นี่ก็คือข้อมูลคร่าวๆในส่วนของงบการเงินของหุ้น SUPER นะครับ ซึ่งช่วงนี้เข้าใจว่าหุ้น SUPER น่าจะมี volume การซื้อขายค่อนข้างหนาแน่นอยู่พอสมควรนะ เพื่อนๆที่เป็นมือใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาในตลาด แล้วก็มาสนใจในหุ้น SUPER ก็ลองเอางบการเงินนี้ไปดูก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปตัดสินใจลงทุนกับหุ้น SUPER นะ ส่วนตัวผมเองผมไม่ได้บอกว่าหุ้น SUPER ดีหรือไม่ดีนะครับ เพียงแต่ว่าอยากจะให้เพื่อนๆลองเข้าไปดูในงบการเงินดีๆนะ ดูในส่วนของการทำรายได้ของเขานะครับ เขามีรายได้จากตรงไหนมาบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่าดูในส่วนของหนี้สินของเขาอะไรอย่างนี้นะ ก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมอีกทีละกันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ มาแบบสั้นๆเร็วๆเลยนะ เพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรที่จะต้องพูดเยอะมากไปกว่านี้นะครับ โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือว่ามีข้อแนะนำเพิ่มเติมนะ ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะ ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนๆได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับ ก็สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ ช่วงนี้ก็เทรดกันอย่างระมัดระวังนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เข้าใจว่าน่าจะเป็นช่วงพักฐานเล็กๆนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะพักเพื่อไปต่อหรือว่าพักเพื่อที่จะลงต่อนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปวิเคราะห์เพิ่มเติมกันอีกทีนะ